วิดีโอกันหน่อยนะครับ ม่อนลับแล นะครับ ก็ บรรยากาศหน้าม่อนลับแลนะครับ เป็น เอ่อ ทำปลูก ผัก ต้นหอมนะ ก็ปลูกผักต้นหอม นี่ม่อนลับแลนะครับ แนวเขาต้นหอม กลางโค้ง ม่อนลับแล นะครับ ข้างบนก็จะเป็นแนว แนวภูเขาเนาะโอเค เพื่อนๆชมบรรยากาศม่อนลับแลนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกาแฟนะครับ ม่อนลับแลผ้าพื้นเมือง เปิดเก้าโมงถึง สองทุ่ม หัตถกรรม ครับมีรถ เป็นมุมแบบภูมิทัศน์ต้นไม้หลากหลายแบบสวยงามแท้ ข้างในก็เป็น ลับแลแนวขายพวกพื้นบ้านเป็น หัตถกรรมพวกผ้าไหมเนาะ มุมอาหาร มุมกาแฟ โซนล็อบบี้ โอเค หลายๆมุมนะครับเดินชม บรรยากาศนะครับด้านนอก เป็นห้องแอร์นะครับ การนั่งกินนั่งทานนะครับพวกขนมกาแฟเต็ก อ่ะเดี๋ยวเราเดินระเบียงข้าง มุมคาเฟ่กาแฟ มุมกาแฟ ครับมุมจอดรถ อืม ปึ๊บ ม่อนลับแล ครับ หลายๆมุม อืม บรรยากาศโอเค อืม อืม โอ้ ต้นไม้ นะครับเขียวขจีเลยเนี่ย เจ้าเจ้าเจ้า หลายๆมุมหลายๆมุม ลาง เรือนลางกอง ครับโอเค ชมหน่อยชมหน่อย ครับมุมหลายๆมุมนี่น้องโบ๊ท คุณแม่นะครับอยู่ซุ้มนั่งกาแฟ คุณพ่อรีวิวก่อน โอ้โห นะครับแบบแบบบ้านสวนจริงๆนะครับ อืมบรรยากาศ เจ้าเจ้าเจ้า มุมน้ำตกจำลองนะครับ มุมโน้นก็จะเป็น มุม เดี๋ยวคุณพ่อกาแฟหน่อย อืม สวยๆนะครับ หัตถกรรมแบบ คนเหนือนะครับ ดีไซน์เป็นสวนบ้านสวนเลยเนี่ย อ่ะเราเดินมุม สวยๆเป็นอืม โอเคนะครับทำได้สวยร่มรื่นด้วยต้นไม้เนี่ย อืม นะครับ อือหือนะครับเรือน นั่ง ล็อบบี้กาแฟนะครับเมื่อกี้รีวิวข้างในแล้วครับ กรุณาถอดรองเท้านี่เป็นบ้าน โมเดิร์นแบบทรงไทยประยุกต์กันหน่อย โอเคสักหน่อยนะครับมาแล้วเดินสักหน่อยกรุณาถอดรองเท้า โอเคนะครับเราถอดรองเท้า ไปชม บ้าน เป็น บ้านนะเนาะเขาก็ดีไซน์มาเป็นแบบ เรือนลางสาด อ่ะเดินชมเรือนลางสาดหน่อยครับผม อ่ะเดินอ่ะ เรือนลางสาด หลายๆมุมนะครับ โอ้โหร่มรื่นร่มรื่นมาก โอเคนี่ก็แนวแบบ นั่ง เป็นบ้านนะดีไซน์แบบนี้ก็แจ๋วเหมือนกันนะ ป๋าจอร์จอินดี้มีแนวจะทำบ้านสวนนะครับ เลียนแบบเจ้าของ เลียนแบบเจ้าของ นะครับ โอ้โหม่อนลับแลนะครับท่านผู้ชมที่นี่ นะครับมาเมืองลับแลนะครับเข้ามาได้นะฮะบรรยากาศสุดยอด แนวลานจอดรถ ถือว่าเป็นทำเลตรงโค้งพอดีนะฮะ ทิวทัศน์ด้วยต้นหอมนะครับ ก็เป็นพืชเศรษฐกิจของที่นี่ด้วยนะต้นหอมนะครับเรารีวิวต้นหอมไกลๆหน่อย เรารีวิวแนวต้นหอม หน่อยนะครับ ม่อนลับแล อือหือก็มีลูกค้าเข้ามาชม นะครับ โอเค ห้องพระนะครับที่เขาจัดไว้ให้ทางลูกค้ามาชม นะครับเป็น ห้องพระนะครับอยู่บนเรือน โอเคก็ให้ ท่านผู้ชมเห็นวิวเล็กๆน้อยๆนะครับ ม่อนลับแล โอเคก็ ไฮไลท์เล็กๆน้อยๆจากป๋าจอร์จอินดี้นะครับ โอเค วันนี้ก็มีโอกาส ครับมา ทานกาแฟที่เรือน ที่ม่อนลับแล นะครับ โอเคต้นไม้สวย อืมเราให้เพื่อนๆเห็นมุมบรรยากาศสวยๆอีกหลายมุม อ่ะเราเดินมาเรื่อยๆ อืม เดินมาเรื่อยๆ อืม ดูมุมต้นไม้ต้นสวนนะครับ ที่เขาจัดไว้เป็นระเบียบมาก เออ นี่เถาวัลย์ต้นไม้เนี่ยมัน ไต่ต้นมะพร้าวหรือต้นอะไรเนี่ย เออ เถาวัลย์มันไต่อย่างนี้เลยนะครับ มันงาม มันอุดมสมบูรณ์นะฮะ สวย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  มุมบรรยากาศสวยๆนะครับ ดู เพื่อนๆรู้จัก พวก ต้นไม้ นะครับพวกต้นไม้ หลากหลายด้วยพันไม้ต้นไม้ที่เขาปลูกไว้ อืม นี่ใบอะไรเนี่ย ใบอะไรเนี่ย โอ้เพื่อนๆรู้จักไหมเนี่ย โอเค นี่เราอยู่ตรงโซนเถาวัลย์ต้นไม้เนี่ย อืมแจ๋ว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  ม่อนลับแล โอเค หลายๆมุม เอ แบบแนวคนเหนือ นะฮะ แนวคนเหนือ